สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกของเราวันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากที่ผู้ฟังท่านหนึ่งส่งเข้ามาค่ะ
ครับผม
เป็นฉากหนึ่งจากนิยายออนไลน์ ซึ่งเอ่อผู้ฟังบอกว่ามันเป็นฉากที่สร้างตัวละครเอกที่ชื่อหลิวฟานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ ในเวลาไม่กี่หน้า
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยจะมาแกะรอยกันค่ะ ว่าผู้เขียนเขาใช้องค์ประกอบอะไรบ้าง ในการสร้างฉากต่อสู้ที่แบบ ดูเหมือนจะสิ้นหวังให้กลายเป็นเวทีโชว์ความสามารถของตัวละครได้น่าทึ่งขนาดนี้
ครับ คือฉากที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ย มันเปิดมาแบบเหมือนโยนเราเข้าไปกลางเรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ชายคนหนึ่งชื่อหลิวฟาน ก็นั่งกินบะหมี่อยู่ดีๆ แต่กลับถูกล้อมด้วยอันธพาลเอ่อ น่าจะกว่า ยี่สิบ คนเลยนะ
ยี่สิบ คนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วหัวโจกชื่อเทียนยวน คือการเปิดฉากแบบนี้ในทางวรรณกรรมมันทรงพลังมาก มันโยนทั้งตัวละครทั้งคนอ่านเข้าสู่สถานการณ์คับขันทันทีเลย
ไม่ต้องปูอะไรยาวเลย
ใช่ครับ คำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจเลยคือ หนึ่งคนจะซุ่ม ยี่สิบ กว่าคนได้ยังไง
นั่นสิคะบรรยากาศมันตึงเครียดสุดๆเลย เทียนหยวนก็ถือแท่งเหล็กเคาะเป็นจังหวะเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่แทนที่หลิวฟานจะกลัวนะคะ เขากลับพูดอะไรที่ท้าทายมากๆ
อืม
จนเทียนหยวนยิ้มเยาะออกมาเลย คงคิดว่าเด็กเนี่ยมันไม่เจียมตัวจริงๆ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ดูยังไงก็เสียเปรียบ และที่สำคัญคือเขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองด้วย
อ๋อ ใช่เลย เขาปกป้องเหลียงเซี่ยวฉี่ เจ้าของร้านบะหมี่
ใช่ค่ะ
การใส่แรงจูงใจเรื่องการปกป้องคนอื่นเข้ามาเนี่ย มันทำให้การต่อสู้ครั้งนี้มีน้ำหนักทางอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย เขาไม่ใช่แค่นักสู้ที่เก่ง แต่เอ่อกำลังจะกลายเป็นผู้พิทักษ์
อืม งั้นเรามาเริ่มแกะฉากนี้กันที่การโจมตีระลอกแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
เทียนหยวนให้สัญญาณ พี่น้องโจมตี แล้วลูกน้องสองคนก็พุ่งเข้าใส่หลิวฟานพร้อมกันเลย เป็นการโจมตีแบบคีมหนีบ คนหนึ่งชกเข้าที่หัว อีกคนเตะเข้าที่ท้อง
เจอแบบนี้เข้าไปคนธรรมดายังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับ
ไม่น่ารอดแน่ๆค่ะ
จังหวะเนี้ยแหละครับ คือจุดที่ผู้เขียนเริ่มโชว์ แทนที่จะเล่า คือแทนที่จะบรรยายว่าหลิวฟานเก่งแค่ไหน เขาแสดงให้เราเห็นผ่านการกระทำเลย ซึ่งมันน่าเชื่อถือกว่าเยอะมาก
แล้วสิ่งที่หลิวฟานทำก็คือเหนือความคาดหมายมากค่ะ เพราะเขายังนั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่กลับเอนตัวไปข้างหลังทั้งอย่างนั้นเลย
ทั้งที่ยังนั่งอยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ จนเก้าอี้สองขาลอยขึ้นจากพื้นเลย มันเป็นภาพที่เหมือน slow motion ในหนังเลยนะคะ การเคลื่อนไหวแค่นิดเดียว แต่กลับทำให้ทั้งหมัดทั้งเท้าของอีกฝ่ายพลาดเป้าไปแบบฉิวเฉียด
อืม
หนูสงสัยจริง ๆ ค่ะว่า ในสถานการณ์จริง การใช้เก้าอี้ช่วยแบบนี้มันเป็นไปได้แค่ไหน หรือเป็นแค่จินตนาการของผู้เขียนคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ในโลกความจริงอาจจะยากมาก แต่ในเชิงการเล่าเรื่องนี่คือ เป็นการกระทำที่ฉลาดสุดๆเลยครับ
ฉลาดเหรอคะ
ครับหนึ่งคือมันสร้างภาพจำที่น่าตื่นตา สองคือมันบอกเราทันทีว่าหลิวฟานไม่ใช่แค่นักสู้ที่แข็งแกร่ง แต่เขามีการควบคุมร่างกายที่ยอดเยี่ยม แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์รอบตัวให้เป็นประโยชน์ได้ในเสี้ยววินาที
อ๋อ คือเขาไม่ได้มองว่าเก้าอี้เป็นอุปสรรค
ไม่ใช่เลยครับ เขามองมันเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัว
แล้วเขาก็ไม่ได้แค่ป้องกันด้วยนะคะ พอหลบพ้นปุ๊บ เขาก็บิดเอว ใช้แรงส่งเตะสวนกลับไปที่อกของสองคนนั้นพร้อมกันเลย
โอ้โห สองคนพร้อมกัน
ค่ะ เสียงดังพลัก แล้วทั้งคู่ก็กระเด็นล้มลงไปนอนนิ่งเลย การโจมตีเดียวจัดการได้สองคน
เป็นการส่งสารไปถึงพวกที่เหลือเลยนะว่า ฉันไม่ใช่เหยื่อ
ใช่เลยค่ะ
มันคือการทำลายแผนของฝ่ายตรงข้ามทันทีเลย จากที่คิดว่าจะรุมง่ายๆ กลายเป็นว่าลูกน้องสองคนแรกโดนจัดการในเวลาไม่ถึง ห้า วินาทีด้วยซ้ำ
แล้วปฏิกิริยาของเทียนหยวนก็น่าสนใจค่ะ เขาปรับกลยุทธ์ทันทีเลย
ครับ แสดงว่าก็ไม่ใช่แค่อันธพาลสมองทึบธรรมดา
ใช่ค่ะ เทียนหยวนเห็นท่าไม่ดีก็น่าเสียไปเลย แต่ก็สั่งการใหม่ทันที คราวนี้ไม่ใช่แค่สองคนแล้ว แต่เป็นลูกน้องที่เหลือทั้งหมดเป็นสิบคนเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะ ให้กรูกันเข้ามาล้อมหลิวฟานเป็นวงกลม แล้วที่น่ากลัวกว่าเดิมคือ ทุกคนหยิบแท่งเหล็กออกมา เหมือนกับของเทียนหยวนเลย
โอ้โห
บรรยากาศในร้านจากที่ตึงเครียดอยู่แล้ว ตอนนี้มันกดดันจนแทบหายใจไม่ออกเลยค่ะ
นี่คือการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นเลยครับ ผู้เขียนกำลังทดสอบตัวละครเอกด้วยสถานการณ์ที่แบบสิ้นหวังยิ่งกว่าเดิม
จากสองต่อหนึ่งกลายเป็นสิบกว่าคนพร้อมอาวุธ
ใช่ครับ ต่อคนมือเปล่าหนึ่งคน แล้วการใส่รายละเอียดว่าเหลียงเสี่ยวฉีเริ่มร้องออกมาด้วยความกังวลเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเสียงในใจของคนอ่านเลยนะ ที่คิดว่าไม่รอดแน่
อืม ซึ่งก็ยิ่งทำให้การกระทำต่อไปของหลิวฟานน่าจับตามองมากขึ้น
ๆ ใช่เลยครับ
และนี่คือจุดที่หนูว่าน่าสนใจมากที่สุดจุดหนึ่งเลยค่ะ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าเขาจะจนมุมแล้ว หลิวฟานกลับเป็นฝ่ายเคลื่อนไหวก่อน
อ๋อ เขาไม่รอ
ไม่รอค่ะ เขาไม่รอให้ใครบุกเข้ามา แต่กระโดดขึ้นไปเหยียบเก้าอี้ตัวเดิม แล้วใช้มันเป็นแท่นดีดตัวพุ่งเข้าใส่คนหนึ่งในวงล้อมทันที
การเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายรุกในจังหวะแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ
ยังไงบ้างคะ
หนึ่งคือ ปรัชญาการต่อสู้ของเขาคือ การป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตี เขาเข้าใจว่าการยืนรอในวงล้อมคือการรอความตาย
อืม
สอง คือ มันแสดงถึงความกล้าหาญและความสามารถในการประเมินสถานการณ์ที่เฉียบแหลมมาก เขาหาจิตที่อ่อนแอที่สุดในวงล้อม แล้วเจาะทะลวงออกไปทันที
เป็นการทวงคืนการควบคุมสถานการณ์กลับมา
ใช่ครับ เขาไม่ได้ถูกกระทำอีกต่อไป แต่เป็นคนกำหนดเกมแล้ว
คนที่โดนพุ่งเข้าใส่คงช็อกไปเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอสวนกลับมาแบบนี้
น่าจะตั้งตัวไม่ทันเลย
แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ หลิวฟานแย่งแท่งเหล็กมาจากมือของชายคนนั้นได้สำเร็จ ก่อนจะซัดหมัดเข้าที่หน้าอกจนล้มคว่ำไปอีกคน
อืม ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนอีกครั้ง
ใช่ค่ะ หลิวฟานมีอาวุธอยู่ในมือแล้ว
การได้อาวุธมานี่สำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้เขามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ แต่มันทำให้สมดุลของระยะในการต่อสู้เปลี่ยนไป ตอนนี้เขาสามารถปัดป้องการโจมตีจากแท่งเหล็กของคนอื่นได้แล้ว
อ๋อ
คือผู้เขียนค่อยๆ ปรับสมดุลของฉากต่อสู้ทีละนิด จากเสียเปรียบสุดๆ มาเป็นเสียเปรียบน้อยลงหน่อย ซึ่งทำให้คนอ่านรู้สึกว่ามันยังมีความหวังอยู่
เทียนหยวนก็คงคิดเหมือนกันค่ะว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดี เลยตะโกนลั่นว่า รุมมอนอย่าให้มันได้พัก
เอาแล้ว
ทีนี้ก็เกิดภาพที่น่าจะติดตาคนอ่านไปอีกนานเลยค่ะ หลิวฟานยืนอยู่กลางวงล้อม แล้วก็มีแท่งเหล็กนับสิบอันฟาดลงมาใส่เขาจากทุกทิศทุกทางเหมือนห่าฝนเลย
โอ้โห ภาพแบบนี้มันทรงพลังมากนะครับ มันสร้างความรู้สึกถึงอันตรายที่อยู่รอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ผู้เขียนได้ใส่รายละเอียดที่สำคัญมากเข้าไปหนึ่งประโยค ที่บอกเล่าสภาวะภายในของหลิวฟาน
ประโยคไหนครับ
ประโยคที่ว่า ดวงตาของเขาเย็นชา และหัวใจของเขาสงบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ปกติคนเราเจออะไรแบบนี้น่าจะตื่นตระหนกหรือไม่ก็โกรธจัด แต่นี่คือความสงบนิ่งที่เย็นเยือกมันมันเกือบจะดูผิดมนุษย์เลยด้วยซ้ำ
ตรงนี้คือการบอกใบ้ที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับอดีตของตัวละครเลยครับ
อ๋อ
ซ้ำจนสถานการณ์ความเป็นความตายแบบนี้ กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไปแล้ว
หมายความว่าเขาเคยเจออะไรที่หนักกว่านี้มาแล้ว
ใช่ครับ ผู้เขียนกำลังบอกเราทางอ้อมว่า ชายคนนี้เคยผ่านสมรภูมิที่เลวร้ายกว่านี้มานับไม่ถ้วน การต่อสู้กับอันธพาลในร้านบะหมี่อาจจะเหมือนการเดินเล่นในสวนสำหรับเขาเลยก็ได้
โห ซึ่งมันสร้างปริศนาให้คนอ่านอยากรู้ทันทีเลยว่าเขาเป็นใครกันแน่
แน่นอนครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้แค่หลบนะคะ ทุกครั้งที่หลบการโจมตีได้ เขาจะเหวี่ยงแท่งเหล็กในมือสวนกลับไปเสมอ และทุกครั้งที่สวนกลับจะมีคนล้มลงไปกองกับพื้นหนึ่งคนเสมอ
หนึ่งต่อหนึ่งเลย
ค่ะ ที่น่าทึ่งคือคนที่ล้มไปแล้ว ไม่มีใครลุกขึ้นมาได้อีกเลย เป็นการโจมตีที่เด็ดขาดมาก
นี่ไม่ใช่การต่อสู้แบบมั่วๆแล้วครับ แต่มันคือประสิทธิภาพสูงสุด ทุกการเคลื่อนไหวมีเป้าหมาย เขาไม่ได้เสียแรงไปกับการโจมตีที่ไม่จำเป็น แต่เล็งไปที่จุดที่ทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพทันที ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำทฤษฎีที่ว่าเขาต้องผ่านการฝึกฝนการต่อสู้แบบมืออาชีพมาอย่างแน่นอน
การต่อสู้ที่ดูเหมือนจะยาวนานจริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ในเวลาแค่พริบตาเดียว จากอันธพาล ยี่สิบ กว่าคน ตอนนี้เหลือยืนอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้น
จาก ยี่สิบ กว่าเหลือไม่กี่คน
ใช่ค่ะ ที่น่าขนลุกคือ คนที่ล้มลงไปก็นอนนิ่งเงียบสนิท ไม่มีการร้องโอดโอยเลยสักแอะ บรรยากาศในร้านคงจะแปลกประหลาดน่าดูเลย
ความเงียบนี่แหละครับที่น่ากลัวกว่าเสียงตะโกนซะอีก มันเป็นเครื่องยืนยันถึงความเด็ดขาดในการต่อสู้ของหลิวฟาน
อืม
มันสร้างบรรยากาศที่น่าเกรงขามขึ้นมาทันที และผลกระทบทางจิตวิทยานี้ก็ส่งผลต่อตัวละครอื่นๆในฉากอย่างชัดเจนด้วย
ชัดเจนมากค่ะ โดยเฉพาะกับสองสาวในร้าน เหลียงเซี่ยวฉีเจ้าของร้านนี่ตกใจจนตาค้างไปเลย คงไม่อยากเชื่อว่าคนที่เธอช่วยไว้เพราะแค่เขาชมว่าบะหมี่อร่อย จะกลายเป็นนักสู้ระดับปีศาจแบบนี้ได้ตั้งในร้านกลับดูตื่นเต้น แล้วก็มองหลิวฟานด้วยสายตาชื่นชมสุดๆ เหมือนกำลังมองฮีโร่ในหนังเลย
การแสดงปฏิกิริยาที่แตกต่างกันของสองตัวละครนี้ เป็นเทคนิคการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนมุมมองสองด้านที่มีต่อความรุนแรง
สองด้านยังไงคะ
ด้านหนึ่งคือความน่าสะพรึงกลัว แต่อีกด้านหนึ่งคือความน่าหลงใหล และการเป็นที่พึ่งพิง ผู้เขียนกำลังบอกเราว่า การกระทำของหลิวฟานนั้นสามารถตีความได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง ซึ่งมันทำให้ตัวละครของเขามีมิติมากขึ้น
ไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่สีขาวบริสุทธิ์
ใช่เลยครับ
ส่วนลูกน้องของเทียนหยวนที่เหลืออยู่ ต้องพูดถึงเลยค่ะ หน้าซีดเผือด มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกแล้ว
ขวัญเสียหมดแล้ว
ใช่ค่ะ พวกเขามองหลิวฟานเหมือนกำลังมองยมทูตอยู่เลย โมเมนตัมของการต่อสู้มันเปลี่ยนข้างไปอย่างสมบูรณ์แล้วจริง
แน่นอนครับ จากสถานการณ์ที่เป็นรองทุกอย่าง ตอนนี้หลิวฟานกลายเป็นผู้ควบคุมเกมแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งฉากต่อไปก็คือการปิดเกมที่สมบูรณ์แบบ
ๆ ใช่เลยค่ะ หลิวฟานค่อยๆ บิดไหล่เหมือนกับว่าเพิ่ง warm up เสร็จแล้วก็ชี้แท่งเหล็กไปที่กลุ่มคนที่เหลือ ก่อนจะถามด้วยรอยยิ้มว่า ใครอยากจะทุบตีฉันอีกไหม
โอ้โห
ประโยคนี้มันทั้งกวนประสาทและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
มันคือการตอกย้ำชัยชนะทางจิตวิทยาครับ เขาไม่ได้แค่เอาชนะด้วยกำลัง แต่กำลังเล่มกับความกลัวของพวกเขาด้วย ซึ่งผลลัพธ์ก็
ก็เป็นอย่างที่คาดค่ะ พวกที่เหลือโยนอาวุธทิ้งแล้ววิ่งหนีออกจากร้านแทบไม่ทันเลย
<laughs> ส่วนเทียนหยวนนี่ก็เจ้าเล่ห์มาก แกล้งทำเป็นตะโกนด่าลูกน้องแล้ววิ่งไล่ตามออกไป แต่จริง ๆ คือจะฉวยโอกาสนี้หนีไปด้วย
ซึ่งก็เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับตัวร้ายในตอนนี้นะคะ สู้ต่อไปก็ไม่มีทางชนะ แต่ดูเหมือนว่าผู้เขียนยังไม่อยากให้เรื่องจบง่ายๆแค่นั้น
ยังไม่จบครับ ในจังหวะที่เทียนหยวนกำลังจะหนีพ้นประตูร้าน ก็มีมือหนึ่งมาคว้าไหล่เขาไว้แน่นเหมือนคีมเหล็ก
มาแล้ว ซึ่งก็คือมือของหลิวฟานนั่นเอง แล้วเขาก็พูดประโยคที่หนูว่าเป็นหมัดน็อกปิดท้ายเรื่องนี้เลย เขาพูดเรียบๆว่า อย่าเพิ่งรีบไปสิ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอเงินหรอ
โอ้โห ประโยคนี้มันเจ็บแสบมาก มันคือการเอาคำขู่ของตัวร้ายมาย้อนเกล็ดใส่ตัวเอง มันไม่ใช่แค่การเยาะเย้ยแต่การประกาศชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้แค่ชนะการต่อสู้
แต่เขาทลายอำนาจและศักดิ์ศรีของเทียนหยวนจนไม่เหลือชิ้นดีเลย
และภาพสุดท้ายของเทียนหยวนก็คือ เขาหันกลับมามองหลิวฟานด้วยแววตาที่หวาดกลัวสุดขีด ขาอ่อนจนแทบจะทรุดลงไปกับพื้น แล้วก็ตอบอย่างสิ้นหวังว่า ผม ผมไม่ต้องการเงินอีกต่อไปแล้ว
เป็นอันจบเกม
จบอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
สรุปแล้วในฉากฉากเดียวนี้ ผู้เขียนได้สร้างตัวละครหลิวฟานขึ้นมาได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ เราได้เห็นทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้น ความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ ความเยือกเย็นภายใต้แรงกดดัน และที่สำคัญที่สุดคือ ปริศนาเกี่ยวกับอดีตของเขา
ทั้งหมดนี้ถูกเล่าผ่านการกระทำไม่ใช่คำบรรยาย
ใช่ครับ ซึ่งทำให้มันทรงพลังและน่าจดจำมาก
การกระทำของเขาในสถานการณ์ที่คับขันที่สุด
และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเพื่อการสำรวจต่อไปนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้มันจบลงแล้วก็จริง แต่เรื่องราวที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
อืม
ฉากนี้ไม่ได้ตอบคำถามว่าเขาเป็นใคร แต่มันกลับสร้างคำถามที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมาแทน นั่นก็คือ ผู้ชายที่มีความสามารถและความสงบนิ่งระดับนี้ เขาผ่านอะไรมากันแน่ และการที่เขามาปรากฏตัวในร้านบะหมี่ธรรมดาธรรมดาแห่งนี้ มันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือมีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่
เป็นคำถามที่ทำให้เราอยากจะอ่านตอนต่อไปทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ ผู้เขียนได้เปลี่ยนฉากต่อสู้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นบทนำของปริศนาที่ใหญ่กว่า ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
และนี่ก็คือการเจาะลึกของเราในวันนี้ค่ะ การแกะรอยเทคนิคการเล่าเรื่องที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฉากแอคชั่นที่น่าจดจำ หากชื่นชอบการวิเคราะห์เรื่องราวที่ทั้งเข้มข้น และเต็มไปด้วยรายละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกในครั้งต่อไปนะคะ